โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมานำรถตัวอย่างเก็บตัวอย่างชีวนิรมัยพระราชทาน เก็บตัวอย่างคัดกรองโควิด -19 ประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดระยอง ที่สถานีขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 2 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายแพทย์จิรศักดิ์วิจักขณาลัน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา พร้อมด้วยทีมแพทย์พยาบาล นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรมัยพระราชทาน เก็บตัวอย่างคัดกรองโควิด -19 ประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดระยอง
โดยทำการป้ายจมูกนะคะเพื่อเก็บตัวอย่างนำไปคัดกรองโควิด -19 ประชาชนที่โดยสารรถประจำทางที่มีต้นทางมาจากจังหวัดระยอง แล้วก็มีปลายทางที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็จังหวัดอื่นๆ อาทิระยองหนองคาย ระยองเลย ระยองอุบลราชธานี ซึ่งรถโดยสารสาธารณะที่มาจากจังหวัดระยองไปยังภาคอีสานตอนบนนั้น จะต้องมาพักรถที่โคราชก่อนที่จะเดินทางต่อนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะทำการคัดกรองเพื่อเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 และแจ้งผลการตรวจผ่านทาง SMS ที่ได้แจ้งลงทะเบียนไว้ ซึ่งจะทำการคัดกรองไปจนถึงวันที่ 25 กรกฎาคมนี้ค่ะ ต้องฝากประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่ผ่านการคัดกรองด้วยนะคะ ให้ช่วงนี้ให้ท่านหมั่นไปดูใน SMS ของท่านด้วยนะคะ ว่ามีผลตรวจเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งไม่เฉพาะตรวจเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้โดยสารเท่านั้นนะคะ พนักงานขับรถอะไรก็ ทุกท่านนะคะ ก็จะได้รับการตรวจทั้งหมดนะคะ ที่เดินทางมาจากจังหวัดระยองนะคะ